สวัสดีวันนี้เราจะพาไปเลมอนคาเฟ่ที่ Ratchaburi สวนผึ้งค่ะ
แล้วนี่นะคะเขาก็จะแบบมีเป็นคาเฟ่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็จะมีร้านอาหารด้วยเราก็แบบไปซื้อเครื่องดื่มหรือว่าจะนั่งทานอาหารก็ได้นะคะเขาจะมีเมนูที่หลากหลายแล้วก็ พวกของฝากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเลมอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมากันดูนะคะที่นี่เลย Ratchaburi นะคะทุกคน สดชื่นจริง
เพื่อนๆมาที่ Ratchaburi นะคะ ก็ search พสุธาราคาเฟ่นะคะ เขาเปิดให้บริการ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ มีที่จอดรถด้านหน้าร้านนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ 75 บาท แล้วแต่ว่าเราจะซื้อของฝากอะไรนะคะ ใน 75 บาทนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งวันนี้เราเลือกซื้อเป็นเมนูเลมอน honey นะคะ ก็คือสำลีชอบเลมอนมากเลย แล้วก็ทำเลมอน honey ดองขายด้วย พี่ๆเขาก็เลย search ฟาร์มเลมอนแล้วก็พามาเที่ยวที่นี่นะคะ พี่ๆน่ารักมากเลย ขอบคุณพี่อันพี่พีมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบริเวณมุมของฝากภายในคาเฟ่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้ตามชอบเขาก็จะมีให้ชิมด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ใหญ่มาก
และเมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นเมนู signature เมนูเราสั่งวันนี้ก็จะมี honey lemon แล้วก็จะมี เลมอนกับน้ำสับปะรดนะคะ พี่เขาก็แนะนำมา แล้วก็มีมุมขนมด้วยนะ นี่เราได้เครื่องดื่มกันแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยนะคะจะไปชมสวนเลมอนด้านในด้านท้าย ด้านหลังคาเฟ่ค่ะ นี่
นี่เราอยู่ที่
ชนแก้วนิดนึงนะคะ
สวนเมลอนพสุธาราใช่ไหม นู่นเลยค่ะคุณป้าอันหาให้ <laughs> นี่เลยสวนเลมอนแบบเยอะมากๆเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะว่าลูกเลมอนจะเป็นยังไง ลูกใหญ่มากบอกเลยอยากได้ไปแบบ ทำฮันนี่เลมอนขายมากว้าวในที่สุดเราก็ได้มาแบบชมสวนเลมอนแล้ว <laughs>
นู่นสำลี รู้ไหมว่านี่อะไร
อะไร ไม่รู้ คือถูกใจมาก พี่ฟิวน่ากลัว โหใหญ่บังหน้าพี่ฟิวมิกเลยนะเนี่ย ห่วย ก็คือเป็นสวนแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ดีใจมากที่ได้มาเยี่ยมชมสวนเลมอน น้องโรสแมรี่ก็คืออยู่กับย่าแบบนี้เลย <laughs> น้อง ตรงนี้ก็จะมีอีกสวนหนึ่งนะคะ นี่ ดูสิ ดูสิ เยอะมากเห็นไหม มันใหญ่มากค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่ โห ก็คือดินเขาดีปุ๋ยถึงอะนะ ก็เลยเป็นลูก ออกผลออกมาลูกใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มากเต็มมือเลย <laughs> ก็คือจะเป็นผลเลมอนสีเขียว แล้วน้องก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> พี่ฟิวเดี๋ยวเขาจะทำให้เลมอนเนี่ยมันจะสุกมันจะเติบโตนะ เขาจะใส่คาถาให้มัน เป็นไงล่ะ เห็นไหม
เล่นเหมือนเด็กอะ
ฉันคือทิงเกอร์เบล ฮะ ห่วย ใหญ่บ้างไหม สุกแล้วด้วย อะไร จะทำอะไร ไม่ได้หยังของเจ้า <sighs> ติ่งตองเนาะใหญ่กับบ่ใหญ่
แล้วลุงเจ้าของสวนเดินตบ
มาเร็วๆมาถ่ายให้เขา
คือจริงๆแล้วอะเราต้องการอยากจะทำรีวิวแบบเดินผ่านแล้วก็ชมลูกเลมอนแต่ว่า
หมวกมันไปแหม
ตามคลิปเลยค่ะทุกคน
ฟิว มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้หมวกมันชน ได้ค่ะ โมไอปิดไปก่อนเอาไหม อุ๊ยเลมอนลูกใหญ่จังเลยอ๋ออันนี้ก็ยายอันนี้ก็ไปมาได้อีกแล้ว <laughs> ตำอีกแล้ว อุ้ยมีลูกเล็กด้วยนะ เศร้าเศร้า พวกเก็บแล้ว ฉันเหนื่อย หมวกที่เอามากก็คือได้พัดเลย ไปบ่ได้ ย่างมันนี่ก็ตำ เยอะเลย เบบี้
วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันทริปหน้านะคะ